อะ มาดูนะคะ มีเอาคุณปุ้ยกันพูดกัน
สวัสดีค่ะอี
เมื่อกี้ทำไปกี่นาที สักกี่นาทีอะเป็นพยานกี่นาทีเมื่อกี้
ถึงโห 5 นาทีได้3 นาทีได้ค่ะแป๊บเดียว
3 นาทีได้ไหม3 นาทีสักคิ้วเสร็จแล้วอะ
ข้างนี้ใช้เครื่องใช้เวลานานมาก
2 ชั่วโมง
ใช่ นานมากงมอยู่งั้น
อันนี้อะ
จะใช้ใบมีด
ทำ
แป๊บเดียว
ใบมีด108จะบอกให้คุณปุ้ยหยุดก่อนมันจะเสร็จแล้ว เป็นไงอยากได้คืนกลับไปวันนี้
แล้วก็เจ็บ
ไม่มีของค่ะจะบอกไว้ก่อน
เจ็บน้อยค่ะเจ็บน้อยมาก
รู้สึกไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
ลูกค้าบอกเหมือนกันคิ้วค่ะ
สบายเลยสบายเลย
นอนสบายเหมือนกันคิ้วปกติ
ไงเห็นไหมคะ
นี่ค่ะเจ็บเช็ด
เช็ดดูฟืด
ไม่มีเลือดเลย
นี่ นี่ค่ะด้ามมีด108อ่ะสักลงไป
108ใบ108
คือมันมี108ใบในนี้มันไวมาก
เหมือนกับคิ้วจริงเลยนะ
ฮะ
เหมือนกับคิ้วจริงแบบกวัดไป
<laughs> มันอะไรเลย มันแบบ
ใช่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 ไหมเหมือนทาอะไรสักอย่าง
มันถึงเส้นขึ้นมารอยมีดที่แบบว่า
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าเอาของจีนมาทำงานไม่ได้นะถ้าเป็นของเกาหลีโอเคเอาอะไรพี่ป๊อพี่ปุ้ยพี่ปง
อืม เนี่ยเหมือนเตี้ยก็ทำไปว่าเตี้ยทำไปเหมือนคิ้วจริงจังอะ เหมือนมากเตี้ยทำ
เหมือนทำอย่างนี้แหละ
อ๋อใช่ไหมอาจารย์
ใช่ เนี่ยค่ะสำหรับคิ้วแก้คิ้วมีปัญหา คิ้วแบบว่าคีลอยคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ชีวิตง่ายมากเอาเช็ดเปียกปุ้ยเช็ดเปียก จะเสร็จแล้วเนี่ยไม่ถึง3 นาทีจะเสร็จแล้ว บอกหยุดปุ้ยเดี๋ยวจะไลฟ์สดอย่าเพิ่งเสร็จ <laughs> เอาเช็ดเปียกค่ะเช็ดมาถึงนี่เลยเช็ดมาถึงนี่เช็ดเปียก
ทำเตี้ยบอก
เช็ดมาถึงนี่เลยค่ะ
เจเราบอกว่าทอดยากมากเอ้ยติดยากมาก
เป็นไงง่ายไหมทีเนี้ยง่ายไหมเหลือแต่หัวทีเนี้ยกวาดหัวไปนะจ๊ะ คือมันคือถ้ามีปัญหาเรื่องคีลอยอะค่ะแผลเป็นคีลอยจะติดเลย เกาเกาเกา นั่นละ เกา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 ไปค่ะเอาคนมารับชม 3,000 กว่าคนแล้วค่ะ
เดี๋ยวแม่ปุ้ยจะดังคราวนี้แหละ คนจะมาสักร้านคิ้วแม่ปุ้ยร้านแม่ปุ้ย
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ที่สมุทรปราการค่ะพระสมุทรเจดีย์ค่ะ
สมุทรปราการพระสมุทรเจดีย์มา
ร้านสักคิ้วถังเงินค่ะ
ล้างสักคิ้วถังเงินแม่ปุ้ยนะคะมาเลยนะคะ
ค่ะถังเงินแม่ปุ้ย
ง่ายนะคะ
อยู่ฝั่งเจดีย์ใช่ไหม
ค่ะ
ง่ายนิดเดียวค่ะเรื่องคิ้วเป็นเรื่อง easy easy ตอนนี้
แม่ปุ้ยอ่ะ
แป๊บเดียวนะวันนี้
เก่งเพราะอาจารย์นกแก้วนี่แหละ ดู YouTube อาจารย์ทุกวัน แชร์จนเต็มหน้าเฟซหมดดูติดสวยกว่าติดสวยกว่าเครื่องอีกนะ
อ่ะเช็ด เช็ดเช็ดเช็ดหัวเช็ดหัวอีกเช็ดหัวเปียกอีกเดี๋ยวดูหัวมันไม่ได้เป็นก้อนนะเดี๋ยวจะหาว่าสักเป็นก้อน
ใช่สวย เสมอกว่าด้วยอ่ะคิ้วนั่นน่ะ
เช็ดหัว เห็นไหมน่ะติ้งเลยเห็นไหมฮะเราต้องข้างบนเนี่ยเห็นไหมข้างบนนิดเดียวเห็นไหมฮะ
สวย
เราจะได้ทำข้างบนได้ เห็นไหมฮะเนี่ยได้ด้ามมีด108นะคะเนี่ยใครถามว่าทำสักคิ้วได้ไหมนี่ไงสักได้หมดค่ะสักคิ้วสักปากได้หมดค่ะได้หมดจริงๆนะคะไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะทำให้ทำงานได้ง่ายมากค่อยๆหัวคิ้วต้องเบาๆค่ะค่อยๆเกลี่ยไปเช็ดดูไปเกลี่ยไปเช็ดดูไปนะคะจะได้ทึบๆแบบเหมือนบ้านนอกเหรอเขาว่าง่ายมาก <laughs> ไม่ต้องมีมิติเลยเอาแบบทึบๆยิ่งง่ายแต่ว่าถ้าทำมิติแล้วก็ค่อยๆทำไปเช็ดไปนะคะอันนี้งานแก้นะคะคิ้วแก้นะคะเนี่ยยังสวยเลยนะคะ ทำไปเช็ดไปนะคะโดยนะคะพี่ปุ้ยนะคะ Pre-order มาค่ะ ใครได้ด้ามมีดนะคะ pre-order มาตอนนี้มัน800กว่าละถ้าครบพันเนี่ยก็คือเอามาขายละ ของก็จะใกล้จะมาแล้วนะคะ ให้ pre-order ได้15อันใบมีด15อัน ด้ามหนึ่งถ้าไม่ pre ก็ได้10อันค่ะ แล้วแต่เอาที่สบายใจนะคะ โอเคนะคะ
หนูพีไปแล้วนะคะ หนูพี